วันนี้2 นพาเที่ยวดอยพระฌานจังหวัดลำปางนี่เลยครับ จากที่เราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นก็คือตั๋วสำหรับเดินรถขึ้นไปบนเขานั่นเองนะครับผม รอตั๋ว แป๊บหนึ่งครับรอคิวรถแป๊บหนึ่งเราก็จะได้นั่งรถกันแบบนี้เลยครับ ซึ่งถ้าเป็นวันธรรมดานะครับ เราจะสามารถนำรถขึ้นไปข้างบนถึงพระธาตุถึงวัดด้านบนได้ แต่นี่เลยครับช่วงเทศกาลคนก็จะเยอะนิดนึงนะครับ เขาก็เลยไม่ให้นำรถขึ้นไปข้างบน แต่นะครับนี่เลยครับก็จะมีลานจอดรถไว้แบบนี้ และจะมีรถมาคอยบริการผลัดเปลี่ยนวันละประมาณ 7 คันนะครับผมขึ้นลงขึ้นลง ซื้อขึ้นคนละ 20 บาท และขาลงก็ 20 บาทเหมือนกัน นี่เลยครับรถมาจอดถึงที่แล้วนั่นเองนะครับผมตรงลานจอดด้านบนเนาะก็จะได้เห็นบริเวณวัดและนี่ครับองค์พระองค์ใหญ่ผู้คนเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจุด รับส่งลงรถนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นจุดบริการของฝากของที่ระลึกนะครับสำหรับคนที่มาไหว้พระนะครับผมที่ดอยพระฌาน ข้างๆครับก็จะมีบ่อน้ำเป็นบ่อน้ำมังกรดูสิเป็นบ่อมังกรไหมนี่ไงบ่อน้ำมังกรเราก็จะได้ไปตักน้ำรถมังกรกัน แล้วก็ข้างๆก็จะมีเณรน้อย นี่ไงสไตล์ญี่ปุ่นนี่ไงครับ
ที่เขาเคยไปวันนั้นไง
ใช่แล้ว และนี่ก็คือซุ้มประตูนั่นเองครับบรรยากาศโดยรอบนะครับผมโอ้โหดูสิครับ ผู้คนนี่อันนี้เรามา ตรงกับวัน หลังวันแม่1วันนั่นเองครับ
เคยไปแล้ว
บรรยากาศโดยรอบเนาะนี่เลยก็จะเป็นจุดถ่ายรูป จุดที่คนขึ้นมา แล้วนี่ก็คือจำหน่ายกระดิ่งนะครับ
นี่ป๊อป
นี่ไงจำหน่ายกระดิ่งนี่
นี่
แล้วกระดิ่งเอาไปทำอะไรนะ มองดูแวบๆเหมือนเป็นกระดิ่งตาไก่ของลำปางเลย ขั้นแรกของบันไดครับขึ้นมาเลยนี่ไง
ให้ขึ้นที่มันตลกกระบอก
ใช่เขาเอากระดิ่งมาแขวนตรงนี้นี่เองครับ อาจจะมีการเขียนชื่อเขียนอะไรไปด้วย ขอพรองค์พระนะครับ นี่คือกระถางธูปองค์อันใหญ่มาก นี่เลยครับ ขั้นที่2ขึ้นไปแล้ว พี่ณดลขึ้นไปก่อนแล้ว และน้องณภัทรกำลังตามขึ้นไป เพื่อจะไปไหว้พระกัน นี่ไงคุณแม่ตามมาข้างหลังแล้วก็เป็นบรรยากาศข้างล่าง
อุ้ย
ถึงแล้วถึงองค์พระเรียบร้อยแล้วครับผม
อุ้ย
นี่ไงโอ้โห เดี๋ยวก็ไปไหว้พระกันหน่อยข้างใน
มียามาตัว
ใช่มีย่าไปด้วยครับ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบ
ปอใส่หมวกไข่อะ
หมวกพ่อนั่นเองเพราะว่าอากาศมันร้อน
แต่มันเหมือนหมวกตา
ครับ ก็ไม่ใช่หมวกตาสักหน่อยอ่ะเขียนต่อเลยครับ นี่ไงก็เป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ ก็จะเห็นวิว อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าหากว่าเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็จะเป็น วิวให้ชมโอ้โหทะเลหมอกอันนี้ครับโอ้โหแมวเหมียวโนน้อย เป็นเครื่องรางของขลังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมเอามาไหว้เนาะ
ไหนแมวอะไหน
ข้างล่างนี่ข้างล่างนะครับก็จะเป็นที่ตีระฆังนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าข้างล่างเขาทำยังไงกันบ้าง อ๋อนี่ไงก็มีคนมาคอยเคาะระฆังแบบนี้ซึ่ง พี่ณดลกับน้องณภัทรก็ได้เคาะระฆังด้วย เสร็จแล้วครับเราก็จะไปตรงที่จุดพระธาตุกันครับ นี่ไงเป็นพระธาตุดอยพระฌานนั่นเองพี่ณดลนำดิ่งไปแล้วคุณย่าตามไปครับ
อุ้ย
เราก็จะขึ้นตรงเนินกันไปนะครับผมเพื่อจะได้ไปไหว้พระธาตุนะครับ
แต่พัดเหนื่อยกันเลยทีหลังโปไป
ก็เหนื่อยยีหลังพ่อไปแล้วนี่ไงโอ้โหก็จะเป็นที่สักการะบูชานะครับผมก็จะมีเป็นลานพักผ่อนให้ในจุดตรงนี้ก็มีคนเยอะแยะเหมือนกันองค์เจ้าแม่นาคีอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่แล้วนี่ใครเนี่ย โอ้โห ดูสง่างามมากเลยนะครับเรากำลัง
มันไงที่
เดินชมดูสิว่ามันเป็นยังไงรอบๆนี่ไงจุดชมวิวของพระธาตุ
มันได้ ลาหู ตะกี้ไม่เห็นลาหู
อ๋อมีราหูด้วยครับผม นี่ไงอันนี้คือด้านหน้าของบริเวณ วิหารของพระธาตุนั่นเองนะครับเห็นไหม ผู้คนไปกราบไหว้สักการะบูชากันเสร็จแล้วเราก็เดินลงแบบนี้ครับ นี่ไงน้องณภัทรเดินลงมาแล้ว
แต่ว่าทีหลังบอเลย
ตอนสุดท้ายจะเป็นยังไงนะนี่ไงตอนแรกๆเดินลงมาได้ ค่อยๆเดินลงไปแต่สุดท้ายจุดจบเป็นแบบนี้นี่เอง